เอ้ย มาแล้วมาว่ะ จังหวะอย่างนี้ มันต้องมาแล้วครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะทุกคน วันนี้นะฮะวันนี้นะคนผมเนี่ยครับได้เพชรมาครับจำนวนหนึ่งเลยนะครับเยอะมากๆนะอันนี้ได้ฟรีมาจากการปิดเซิร์ฟเวอร์ของเกม Cookie Run นะฮะซึ่งเขาก็ได้ทำการส่งเพชรมาให้นะครับซึ่งจะอยู่ในกล่องจดหมายตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ครับเอ่อหนึ่งหมื่นสองพันเพชรนะครับแล้วก็ สามร้อยเพชรด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับลองไปใส่กันดูผมไม่แน่ใจว่ายังได้อยู่ไหมเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับโอเค ประมาณนี้นะวันนี้ผมก็เลยจะทำการมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ผมเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วนะเพื่อนๆไป เราไปลุยกันเลยอ้อเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะไปนะครับนี่ขอเก็บ ขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงอ่าตังไม่เอ้ยไม้ไม่พอโอเคตอนนี้คุกกี้ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดของคุกกี้แต่ละตัวนะว่ามีความสามารถอะไรได้บ้างนะครับโอเคถ้าพร้อมนะครับไปเราไปลุยสุ่มกันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะผมอยากได้ตัวเอสเปรสโซ่มากตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยเอาระดับสูงนะครับสุ่มไปทั้งหมดสิบครั้งก่อนแล้วกันนะโอเคถ้าพร้อมแล้วไป ปุ๊บ นี่ เอาละครับเรามาดูหน้าตาของแม่มดกัน อ่าโอ้โหตาแดงตาแดงอย่างเงี้ยมีลุ้นแน่นอนครับ ยังไงยังไงผลจะออกมาเป็นยังไงเอาอ่ากดตรงหัวใจครับปุ๊บ มันต้องมาแล้ว ตัวเทพอ่ะมันต้องมาแล้วนะครับ epic ต้องมาจังหวะนี้ ผมว่าไม่นะ โอ้เชอรี่นะฮะเชอรี่เป็น rare สีฟ้าธรรมดาไม่ epic นะครับ เฮ้ย โอ้ epic แต่ว่ามันเป็นเศษอ่ะ โอ้ยได้ตัวไง ได้นินจาโอเคเดี๋ยว skip ไปดีกว่า โอ้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมได้ rare คือตัวนี้ครับเชอรี่นะฮะโอเคเราไปลองเอาเอสเปรสโซ่บ้างกดไปครับ skip ไปเลยอย่าไปรอช้า โอ้โหเปิดนานอย่างนี้เปิดนานอย่างนี้ หรือว่าจะเป็น มันต้องมาแล้วว่ะจริงๆ โอ้โห ตัวเทพมาแล้วครับหมาป่านะเป็นแนวหน้าด้วยหูผมต้องการอยู่พอดีเลยอะ สุดยอดสุดยอดรอบนี้ ไปครับค่อยๆไปดีกว่าค่อยๆไป ทีละตัว โอ้เย่ได้เศษหมาป่ามาครับไว้อัพไว้อัพได้ อันนี้สมุนเออเนี่ยผมอยากได้มากเลยเอาไว้ buff นะครับไว้ฮิวให้ไม่ใช่ buff อ่านินจา น่าจะหมดแล้วรอบนี้ ได้ตัวหนึ่งครับเป็นโอ้โหผู้กล้าหาญนะ อี โอเคถือว่าคุ้มอยู่ฮะได้ epic หมาป่ามาแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วก็เหลืออีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มเอสเปรสโซ่นี่แหละผมอยากได้เอสเปรสโซ่ตอนนี้ผมยังไม่ได้นะครับ แป๊บตาแดงไหมอืม skip ไปครับอย่าไปรอช้าครับ ตัวแรกมาก็ rare สีฟ้าแล้ว อ๋อได้นักแร่แปรธาตุฮะไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ ผมอยากได้เอ้ยจะได้แล้วจะได้เอสเปรสโซ่แล้วครับขาดอีกสี่เศษนะทุกคน เอาวะ อืม ได้ มิ้นท์ช็อกโกแลตนะ เอาไว้เอาไว้ โอ้ skip เลยครับอย่างเงี้ยโอเคเราไปต่อนี่หว่าครับอย่ารอช้าไป สามพัน เพชรนะฮะผมอยากได้เอสเปรสโซ่ผมต้องได้เอสเปรสโซ่ไว้ทุกคน skip ไปครับ เอ้ยมาแล้วมาว่ะจังหวะอย่างนี้ มันต้องมาแล้วครับ epic หนึ่งตัว เห็ดว่ะรอบนี้ได้ตัวเห็ดแน่เลย very good <laughs> คุ้มไหม เฮ้ย ได้สองตัวเลยอะ epic ตัวที่สอง dark choc ดวงมา ว้าวรอบนี้ปั๊บเป็น epic ที่แบบโอ้โหสุดยอดอะ ผมได้สองตัวเลยครับเป็น epic ทั้งสองตัวเลยอ่า เอสเปรสโซ่ผมยังไม่ได้ครับ ไปอีกหนึ่งรอบครับทุกคน กด skip จังหวะจังหวะดีๆ ไป ได้อะไรมาอัศวินอ่าเดี๋ยวเอามาอัพเวลได้ครับ เฮ้ยออกรัวๆเลยว่ะทุกคนเออ อะโวคาโดนี่ผมเอามาอัพเวลครับ ไปครับกด skip ไปโอ้ยรอบนี้ไม่ค่อย ไม่เป็นไรครับถือว่าคุ้มอยู่ครับเหลืออีก แปดพัน เพชรว่ะ เอสเปรสโซ่ผมก็ยังไม่ได้เลยอะไม่เป็นไร ไปอีกหนึ่งที กด skip ไป มันต้องมามันต้องมา มันต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย ได้อะไรมา อ้า เอสเปรสโซ่ผมมาแล้ว ได้แล้วเว้ยในที่สุดก็ได้นะฮะเอสเปรสโซ่ โอเค เหลือห้าพันเพชรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู อ่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะ หนึ่งสอง ได้เห็ดได้หมาป่าโอ้ได้ dark choc ครับ ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะรอบนี้นะ นี่ยังเหลืออีกห้าพันเพชรเดี๋ยวนะถ้าผม จับคู่จริงๆก็อ๋อได้ตัวแทงตัวแทงตัวล้วงไอตัวนี้น่าจะต้องเอาออกครับเอาพริกออกไป เดี๋ยวเอาเห็ดเข้ามาแทน ผมอัพเวลเห็ดสักหน่อยดีกว่า ปั๊บ อ๋อ very good นี่เอสเปรสโซ่ที่ผมอยากได้นะ max ไปเลยฮะ อืม จุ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  แล้วก็เอ่อ dark choc นี่มันต้องมีฮะ ของมันต้องมีครับ จริงๆ ไปครับปรับ อืม แนวหน้าอย่างนี้ ได้มีตัวชนแล้ว สองตัวคู่กับหมาป่า very good เลยทุนเพื่อน อืม อ่า ยังขาดตัวฮิวนะ ผมอยากได้ตัวฮิวอีกสักตัวหนึ่งนะ ตอนนี้ฮิวผมมันเป็น อ่า มันเป็นตัวนี้ครับ นี่ มันเป็น sparking นะ เพราะฉะนั้นผม ผมอยากได้สมุนไพรมาเข้าปาร์ตี้กับผมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปหาสมุนไพรนะครับ โดยที่เหลืออยู่อีกแค่ ห้าพันหนึ่ง ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู rate กันสักหน่อยดีกว่า ว่า rate มัน drop เท่าไหร่นะ อืม สมุนไพร สมุนไพร นี่ สมุนไพรอยู่นี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบสูงบ้างดีกว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ อุ้ย ศูนย์จุดศูนย์ โอ้ย อันนี้ได้เยอะกว่าครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มดีกว่า เอสเปรสโซ่เราได้ครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะเพื่อนๆ อืม ไปฮะ อย่ารอช้า อย่ารอช้า กด skip ไป อีกทีนึง ไม่ได้ครับ โอ้ย โธ่เอ้ย เหลืออีก สองพัน นะครับ เหลืออีก สองพัน ต่อไปสุ่มสมบัติกันบ้างดีกว่านะ เพราะว่าเรายังไม่มีสมบัติในการ ใช้เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปหาทีหลังอะ อะไรเนี่ย อ๋อ อยากได้ตำรานะ ครบ เฮ้ย อืม ได้นี้มา คุ้มอยู่ มั้ง กดไปอีกหนึ่งครั้ง อย่ารอช้า โอ้โห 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 เกลือจัดๆนะฮะ ไม่เป็นไร เรามีตั๋วสุ่มอีกหนึ่งครั้ง เอาไป โอ้โห แย่แย่แย่ <laughs> อ่า คุกกี้ระดับสูง ผมยังมีโอกาสอีกห้าครั้งนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองกันครับ คลิปไปเลยครับ คลิปไปอย่าไปรอช้าครับ skip ไปครับ อืม อ่ะ เรามาดูบ้างดีกว่า เอาแบบช้าๆได้พาเล่มงามนะฮะ โบราณเขาว่าไว้อย่างนั้นครับ โอ้โห ตาไม่แดง ไม่มีแรงจะเดินเลยฮะ กดที่ขาไป อ่ะ สมุนไพรใช่ไหม สมุนไพรมันต้องอยู่ที่มือ มันอยู่ที่การปรุงฮะ มา เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห ผมนี่กดสคริปต์ อ๋อ นางฟ้า อืม มาไว้ เหลืออีกสองรอบ เหลืออีกสองรอบทุกคน skip ไปครับ skip ไปอีกทีนึง อ๋อ very good skip ไป เออ เรียบร้อยครับ หมด <laughs> เอาละครับ เรายังเหลือตั๋วสุ่มในกล่องซุป อ่า อันนี้นะครับ อ่า เอสเปรสโซ่นะครับ เจ็ดรอบนะทุกคน เจ็ดรอบนี้ผมขอไปแบบ สมุนไพรสักตวงอะ เวรกรรม สตรอเบอรี่ skip ไป โอ้โห นินจา สักตัวหนึ่งอะ โอ้โห หัวหอมก็ดีนะ หัวหอมปะวะ เออ นั่นแหละ อืม แต่ละตัวที่ผมได้มาขายคืนได้ไหม เหลืออีกสองรอบอะทุกคน ช้าๆ นี่ เอาละ เอาละ ตาแดงไหม ตาไม่แดงกด skip ไปเลย ตาไม่มีแรง ไม่มีแรงจะเดินเลยฮะ สุดท้ายแล้วนะทุกคน สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ มา โอ้โธ่ จบแล้ว มันหมดแล้วครับ เอ้ย ไม่เป็นไร เรายังเหลือนี่ ผมอยากได้สมุนไพรจริงๆนะ เอ้ย ตัวนี้ก็ดีนะ ชะเอม น้องชะเอมนะ ซื้อแบบ ผมจะซื้อ ผมจะเก็บเศษชะเอมให้ครบนะ เลยแปดสิบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บไว้รอซื้อชะเอมดีกว่า อืม อ่า โอเค หมด อาจ้าอาจ้ารอบนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ผมได้มาทั้งหมดกี่ตัวไปเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะ โอเค แล้วก็เศษเศษนำมาอัพพวกนี้อยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่น้องชะเอมผมเนี่ยสิ ผมอยากได้ชะเอม เพราะว่าชะเอมเนี่ยมัน เนี่ย มันเรียกคุกกี้โครงกระดูกมาได้นะ พวกนี้มันจะแบบรับ damage นะ คือมันรับ damage แบบของศัตรูได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวนะ โอเค นะสมบัติ อัพเวลไป อัพรัวๆครับ เอ่อ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไร ลดพลังป้องกัน ภาพลวงตาที่ทำให้ง่วงจะช่วยลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่ใกล้ โอ้ย ถือว่าดีนะฮะ จัดว่าแจ่ม เพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัพเลเวลไปก่อน <coughs> เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้อะไรเนี่ย เก็บเหรียญด้วยอัตรา อ๋อ อันนี้ไม่เก็บเหรียญ อ๋อ ไม่ต้องมาอัพให้เสียตังค์หรอก นะคุกกี้ เรามาอัพเลเวลคุกกี้ที่เราใช้กันดีกว่า อัศวินตัวเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว ผมไม่ต้องไปเลื่อนระดับนะ โอเค ประมาณนี้ อืม คุกกี้ผมค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะ ว้า เยอะไหม นี่อาณาจักรผมเริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวผมจะจะทำเป็นแบบ เป็นลานแคมปิ้งนะครับผมจะไม่เอาเป็นเมืองแล้วผมชอบแบบแคมปิ้งแคมปิ้งแบบนี้นะถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องครับธรรมชาติดี โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มเพชรฟรีนะครับผมได้จากกิจกรรมนะครับ ก็ ใครมีใครสุ่มแล้วได้แบบไหนก็มาลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะ อืมแบบมาแบ่งปันกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคเงินผมทั้งหมดแล้ววะเหลืออีก แปดพัน เองอะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมคิดไว้แล้วว่าผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการหาเพชรนะว่าไอ้เจ้าเพชรสีฟ้าตัวนี้นะถ้าไม่เติมเนี่ยมันไปหาจากไหนได้บ้างนะครับโอเคยังไงก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ได้นะครับก็กดซับให้ผมด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ